เสียใจเรื่องพ่อด้วยนะ เราเพิ่งรู้ว่าเลยไม่ได้ไปงาน กับอาจารย์แมวน้ำนี่จีบกันอยู่เหรอ งั้นทำไมไม่พูดกับเขาไปล่ะ ว่าเราเคยเป็นอะไรกัน กลัวเขาคิดมากเหรอ งั้นแสดงว่าคุยกันอยู่เลยดิ
ใช้เสร็จแล้วปิดไฟด้วยนะ
จริงๆแล้วเป็นแฟนกับลูกเจ้าของเมามาดเนี่ย ไม่เห็นต้องมาเปิดร้านชำเลย
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
กลับก่อนนะคะ
มาซื้อของที่นี่ทำไมอ่ะ ไม่ไปซื้อเมามาดเหรอ เป็นลูกสาวเขาเนี่ย
คุณวาฬ รู้ได้ยังไงคะ
ทำไมถึงไม่บอกเรา
เรา ไม่ได้ตั้งใจจะปิดคุณวาฬนะคะ เราตั้งใจจะบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ที่ เราปั่นจักรยานมาซื้อของเยอะๆอะ คุณวาฬจำได้ไหม แต่พอเรารู้ว่า คุณวาฬมีหนี้ตั้งหลายแสนที่ต้องใช้ เราก็เลยไม่อยากเอาเรื่องนี้ ไปทำให้คุณวาฬเครียดอีกอะ เราก็เลย กะจะหาเวลาเหมาะๆเราค่อยบอก คือ เราไม่ได้แก้ตัวนะคะ แต่เราแคร์คุณวาฬมากจริงๆ เราพูดจริงๆนะคะ
เธอรู้ใช่ไหม ว่าเราคิดยังไงกับเมามาด
รู้ค่ะ
ทำไมวันนั้นถึงไม่บอกอ่ะ ร้านนี้แหละที่ทำให้พ่อเราตาย
อยู่ไหนแล้ว ไปนอนบ้านนะ
ยิ่งพยายามชัดเจนเท่าไรแม้มันยิ่งเบลอ รักที่ให้ไปมากพอไหมสำหรับเธอมันยังค้างคาในใจ ว่าเธอคิดยังไงอย่าปล่อยฉันในหวังและเพลอคิดไปไกล เหนื่อยที่ต้องถามว่ารักของเรามันจริงใช่ไหม เพราะไม่รู้ที่ฉันและเธอเป็นในตอนนี้คืออะไร เธอช่วยทำให้ฉันมั่นใจทีว่า
ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยเนี่ย
รักของเธอจะมีอยู่จริงเสมอเรื่องของเราไม่ใช่แค่ฉันเอาแต่คิดเองข้างเดียว
เธอรู้ใช่ไหม
ช่วยบอกให้
ว่าเราคิดยังไงกับเมามาด
ชัดๆทีว่าฉันควรจะรักเธ อยู่
ทำไมวันนั้นถึงไม่บอกอะ
เสมอ เรื่องของเราไม่ใช่แค่ฉันเอาแต่คิดเองข้างเดียว ช่วยพูดมันให้ชัดทีว่าฉันควรจะรักเธออยู่หรือเปล่า
คุณวาฬคะ เราไม่อยากรบกวนในช่วงเวลาที่คุณวาฬต้องใช้ความคิด แต่เราเองก็ไม่อยากหายไปจน คุณวาฬรู้สึกได้ว่าไม่มีเงาของเราเลยอะ เราอยากให้คุณวาฬรู้สึกว่ายังมีเราอยู่นะคะ แมวน้ำปอลิง มีอะไรให้ซ่อมโทรเรียกได้เหมือนเดิมนะคะ มีอะไรให้ซ่อมโทรเรียกได้เหมือนเดิมนะคะ
ซื้อของหน่อยครับ มีใครอยู่ไหมครับ
ค่ะ เออ ขอโทษนะคะพอดีว่าทะเลาะกับก๊อกน้ำอยู่อะค่ะ
ก๊อกน้ำเสียเหรอครับ
อ๋อนิดหน่อยอะค่ะพอดีว่าปิดแล้วมันก็ยังหยดอยู่อะ
ให้ผมช่วยดูให้ไหมครับ
อ๋อ
เปิดปั๊มน้ำได้เลยครับ
ได้ค่ะแป๊บนึงนะคะ เป็นไงบ้างคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณมากนะคะแล้วก็ค่าซ่อมเท่าไหร่คะ
โอ้ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ทำอะไรมากมายเลย
งั้นแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ เห็นซื้อประจำเลย แล้วก็ฝากให้พี่ๆด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
เมื่อคืนคิดว่าคุณจะมาซะอีก
อ๋อพอดีว่าเมื่อคืนมีวันเกิดคนงานนะครับ แล้วเขาชวนดื่มกันต่อก็เลยยาวไปหน่อย ผมไม่คิดว่าคุณจะรอ งั้นเดี๋ยวคืนนี้ผมมาหานะครับ
ได้ค่ะ เอาที่สะดวกนะคะ งั้นเดี๋ยวออกไปข้างนอกนะคะ
ได้ครับ
อาจารย์คะ ขอคุยด้วยหน่อยค่ะ อาจารย์เอาเรื่องของแมวน้ำไปเล่าให้คุณวาฬฟังเหรอคะ
เรื่องของอาจารย์ เรื่องอะไรคะ
ก็เรื่องที่เราเป็นลูกเจ้าของหมอหมาดอะค่ะ
เอ้านี่วาฬเขายังไม่รู้เรื่องอีกเหรอ เราก็คิดว่าวาฬรู้เรื่องแล้วซะอีก
ยังค่ะ เรายังไม่ได้บอก
คือเราก็รู้อยู่แล้วนะ ว่าวาฬกับอาจารย์แมวน้ำเนี่ยน่าจะมีซัมติงกัน เราก็เลยพูดไปว่าดีจัง บ้านอาจารย์เป็นลูกเจ้าของหมอหมาด น่าจะให้คำปรึกษาเรื่องร้านชำได้ไม่ยาก คือเราก็คิดว่าพวกคุณสองคนคุยกันทุกเรื่องอยู่แล้วอะค่ะ เพราะว่าตัววาฬเองเนี่ย เขาก็เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันไม่ซินเซีย เพราะเขาจะรู้สึกเหมือนว่าเขาโดนหลอก
อาจารย์ม่านมุกนี่ดูเป็นเพื่อนที่รู้ใจคุณวาฬมากๆเลยนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่เพื่อน
เขาแก้ปัญหาผิดเองอะที่ใส่ใจคนอื่นมากเกินไป เขาไม่ชอบการที่เราไม่คุยกันแบบนี้เลย นี่เขาก็ซื้อของมาง้อโดยที่ไม่ได้สนใจว่าใครจะมองแล้วนะ ตัวจะไม่พูดอะไรหน่อยหรอ
พี่ติ๊กสวัสดีค่ะ
แกล้งเขาทำไมเนี่ย
ก็อยากลองดูว่าถ้าได้ยินชื่อพี่ติ๊กยังจะ acting ใส่เราอยู่ไหม
เห็นแล้วยังอะ
พอเขาได้กลับบ้านไป ได้ไปนอนคิดอะไรคนเดียวอะ
ในความสัมพันธ์มันไม่มีอะไรที่ผิดหวังหรือเป็นดังหวัง 100% หรอกนะคะ บางเรื่องที่มันง่ายสำหรับเรา มันอาจจะเป็นเรื่องที่ยากที่สุดสำหรับเขาก็ได้ ลองคิดดูอีกทีนะคะ ว่าเรากำลังฝากความคาดหวังของตัวเอง ไว้ให้คนที่เรารัก แบกอยู่หรือเปล่า
เขาว่า เขาก็เข้าใจตัวเองมากขึ้นนะ เขารู้ว่าตัวเองก็พยายามมากๆแล้ว เขาไม่อยากให้เขากลายเป็นเรื่องปวดหัวของตัวเองอีก ส่วนเรื่องของเรา ถ้าตัวเองยังไม่อยากบอกแม่ ตัวเองยังไม่ต้องบอกก็ได้ แค่ตอนนี้เราได้อยู่ด้วยกันมันก็ดีแล้วเนาะ
งั้นต่อไปนี้เขาจะแข็งข้อให้มากขึ้นนะ เริ่มจากอ้วงก่อนเลย ยืนขึ้น เขียบเข้ามาใกล้ๆด้วย เข้ามา
เล่นแบบนี้เลยเหรอ ไม่กลัวคนอื่นเห็นเราหรือไง
ก็บังไว้แล้วไง
มันมีกล้องวงจรปิดนะ อย่างนี้ด้วยไหม
คงไม่มาแล้วมั้ง
ปิดร้านแล้วเหรอครับ
อ๋อ ยังค่ะ เชิญได้เลยค่ะ วันนี้มีขนมมานะคะเมื่อช่วงเย็น
วันนี้ผมไม่ได้มาสั่งอะไรหรอกครับ แต่ว่า มีของมาให้คุณนะครับ
เอ่อ อะไรคะเนี่ย
ก็ ดอกไม้ไงครับ พอดีว่าผม search ดูร้านที่เขารับจัดช่ออะร้านนี้ทำสวยมากเลยนะครับ ก็เลยสั่งมาให้คุณเลยครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ คือฉันไม่รู้ว่าจะเอาไปทำไมอะค่ะ
ทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะครับ ทั้งๆที่ คุณก็มีท่าทีสนใจผมไม่ใช่เหรอ
ฉันสนใจคุณ ตอนไหนอะคะ
ก็ทั้งตอนที่เอาขนมมาให้ เอาน้ำมาให้ แถมยังเปิดร้านรอผมอีก นี่ ถ้าไม่เรียกว่าสนใจแล้ว เราเรียกว่าอะไรอะครับ
คือ สวิตมายังไงนะคะ คุณคือลูกค้าฉันก็แค่บริการแค่นั้นเองค่ะ
แต่ผมเรียกว่าอ่อย อ่อยคุณก็ยอมรับมาเถอะว่าคุณอ่อยอะ ผมชอบนะครับ ผู้หญิงที่เข้าหาผู้ชายก่อนแบบนี้
คือฉันไม่ได้อ่อยค่ะอัธยาศัยดีไม่ได้แปลว่าสนใจนะคะ
ไม่ได้อ่อยอะไรครับ คุณยิ้มให้ผมขนาดนั้นอะ แล้วยังพาผมเข้าไปหลังร้านอีก นี่คุณ เลิกเล่นตัวได้แล้วนะ นี่เราก็อยู่กันแค่2 ต่อ 2อะ ผมว่า คุณเลิกแอปได้แล้วนะ โอ๊ย ปล่อยดิวะเฮ้ย เงียบดิวะ เฮ้ย เงียบดิวะ
เฮ้ย
อ๋อ
อย่ามายุ่งกับคุณวาฬของฉันนะ
ออกไปเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ
ก็แจ้งดิ จะได้รู้ว่าใครทำร้ายใคร
แต่ว่าแกคุกคามกว่านะเว้ยหลักฐานก็มีอ่ะ คุณวาฬโทรเลยค่ะ
เฮ้ย
คุณวาฬ เจ็บตรงไหนไหมคะ
เอาไม่เป็นไรอะ
เราขอโทษนะคุณวาฬ เรามาช้าคุณวาฬเลยเจ็บตัวเลย